สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บ Yulgang มาอัปเดต patch ของ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกแล้วนะครับผม patch ในสัปดาห์นี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมเดี๋ยวดูกันก่อน เอ่อ patch ของสัปดาห์นี้กดคลิกเข้าไป นะครับผม July Shop Sale เออ July Shop Sale นะครับผม ก็ไอเทมพิเศษนะครับผมอะไรกันอีกแล้วนะครับแมว สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม โอสถทิพย์ สิบสอง ครั้งนะครับโอสถสวรรค์ หนึ่ง วันครับแบบ G หนึ่ง วันนะครับผม เอ่อ เอ่อย่าเทพน้ำเงินนะครับผม ใสนะครับผมหน้าเทพครามหยกนะครับผมบวกหนึ่งบวกสองนะครับผม กำจัดวิญญาณนะครับผมแล้วประเภทเสริม N สิบเปอร์นะครับผม แล้วก็สวมอัตรายาอัตรานะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมขายของ สำหรับตรงส่วนนี้นะครับผม นะครับผมหนึ่งอาทิตย์นะครับผมหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นขายของเนี่ย ต่อมาสงคราม ทั่วล่าร้อนละอุเพิ่มแต้ม double คูณสองอ่า double สองเท่านะครับผมเออ ก็ คือ มึงจะมาสัปดาห์หายไปหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มาอีกสัปดาห์เนี่ยเพื่ออะไรฮะ ก็กูบอกแล้วว่ามึงอย่าเพิ่งมีกิจกรรม อย่าเพิ่งมีกิจกรรมบวก อี เอ็กซ์ พี ก่อนพักกันก่อนให้ซื้อมันพักบ้างนะครับลงวอยาวๆไปบ้างนะครับผมคือทำไมไม่ทำแบบวอหนึ่งเดือน แล้วก็แบบ ไอ้นี่อะ วอหนึ่งเดือนเวลหนึ่งเดือน เออ drop หนึ่งเดือนอะไรว่าไปสลับกันไปสิ ไอ้นี่มาแบบเดี๋ยวไอ้นู่เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นู่เดี๋ยวไอ้นี่นะครับผม ก็สลับกันไปสลับกันมาบางทีแบบหรือจงใจให้แบบกดยาบ้างไม่กดยาบ้างกดยาเวลบ้างกดยาวอบ้างนะครับผมบางทียาเวลไม่หมดยาวอกดไม่ได้ให้ชิบหายเลย นะครับผมก็อันนี้คือพูดลอยๆนะครับผมผมก็ไม่ได้แบบอะไรกับมันมากนะครับผมนะแต่ผมก็พูด เปลยไปแค่นั้นเองนะครับผมก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นกิจกรรมเก่ากิจกรรมในแพทก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยตั้งแต่แปดกรกฎาคมเนี่ย นะเพิ่มค่าพิชิตนะครับผมอันนี้คือแบบเสียตังค์กับไม่เสียตังค์คงไม่ต้องเข้าดูอะไรมากมายนะครับผม นะ เอ็น พี ซี ดูแลสายฟ้านะอยู่ข้างรั้วเหล็กไหลนะครับผมนะ นะ จ่ายตังค์เอ่อจ่ายตังค์อะไรไม่จ่ายตังค์นะครับผมได้ค่าพิชิตหนึ่งแสนจ่ายตังค์ สิบ เอ็ม ได้ค่าพิชิตห้าแสนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ นะต่อมานะครับผม Adventure Pack นะครับผมก็ชุดคุมนะบัลลังก์วังทองนะคุมเก่าจัดว่าเป็นคุมเก่า ที่มันเป็นแบบอะไรวะมันเกี่ยวอะไรกับคุมเนี่ยบัลลังก์วังทองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวเลยเหรอ ไอ้คุมบัลลังก์วังทองเนี้ยมันมีส่วนส่วนไหนวะ อ๋อซูมขั้นสุดท้ายโอ้ตาย ขนาดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนผมลืมแล้วพอครึ่งเดือน นะผมมันก็เป็นแพทแพทแพทที่แบบ กิจกรรมเก่าอะถามว่ากิจกรรมเหรอมันต้องเรียกว่าขายของในรูปแบบเดือนกับเดือนเดิมเออต้องแบบนั้นดีกว่านะครับผมก็ เนี่ยดูแต้มก่อนครับที่ใช้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่แรกนะครับผมหลังจากคุณใช้แต้มแล้วก็ซื้อของนะครับผมมันจะได้พวกนี้มานะครับผมนะไว้กดใช้เวลาลงวอล นะรอบละสามสิบนาทีนะครับมันก็ เหมือนเหมือนสายที่ไม่เติมสายที่แบบซื้อจากพ่อค้าแม่ค้ายังไงก็อยากได้บัฟนี้นะแต่มันจะไม่ได้ถ้าไม่ดึงนะครับต้องอัวพ่อค้าแม่ค้าเอาเองนะครับผมก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง นะครับผมส่วนไอเทมอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับผม คงไม่ต้องดูกันต่อไปนะครับผมมันก็ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับสิ่งที่เพิ่มมาคือ buff war คูณสอง buff war สองเท่าเท่านั้นเองใช่ปะ อันนี้ก็กิจกรรมตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเห็นไหมกิจกรรมที่แบบก่อนหน้านี้เนี่ยเราอัดคลิปไปแล้ว นะคงจะไม่ต้องดูต่อไปเนี่ยมันแค่นี้จริงๆครับ คือเอาง่ายๆ เปิดเซิร์ฟมามีสองอย่างครับที่เพิ่มมานะเปิดเซิร์ฟมามีสองอย่างที่เพิ่มมาผมสรุปง่ายๆเลยง่ายสุดง่ายเลย ขายของ นะครับผมกรกฎานะครับผม เซลล์ขายของลดราคากรกฎาเดือนกรกฎา ก็ประมาณนั้นหนึ่งอาทิตย์แล้วก็สงครามหนึ่งอาทิตย์ จบเท่านี้นะครับผมคลิปคงไม่ต้อง พูดยาวนะครับผมทุกอย่างดูเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมมิสเตอร์ที่อยู่ไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเสียเวลามาก